ขับขี่สะดวกสบายเลยจ้ะ คุณกันพามาเบิ่งบรรยากาศเท่าไหร่คะ ได้ค่ะ ข้าวเองเลยทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้ว่าจะซื้อเส้นกี้ไปฝากแม่ค่ะคนหมักค่ะ ตับนั่นเลยจ้ะ พี่น้องซื้อของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ การการซื้อของและการซื้อหลายๆอย่างเข้าบ้านนะคะถ้าใครมาคลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อจ้ะสะสมเวลาไปนำค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ เช้าจ้ะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ ค่ะคุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะและการการซื้อของและการซื้อหลายๆอย่างเข้าบ้านนะคะถ้าใครมาคลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อจ้ะสะสมเวลาไปนำค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ อันนี้ว่าจะซื้อเส้นกี้ไปฝากแม่ค่ะคนหมักค่ะ ตับนั่นเลยจ้ะ พี่น้องสั่งเกาเหลาเลือดหมูนะคะกลับบ้านไปให้สามีทานตอนเย็นนะคะวันนี้คุณกันไม่คือของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ สั่งเกาเหลาเลือดหมูนะคะกลับบ้านไปให้สามีทานตอนเย็นนะคะวันนี้คุณกันไม่ได้มาตลาดบอกค่ะซื้อกับข้าวหลายแต่นายค่ะได้กับข้าวไปนำค่ะ พวกนี้ก็เป็นอาหารอาหารพวกหมูค่ะคุณกันซื้อไว้นะคะพวกมาซื้อของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ ขับขี่สะดวกสบายเลยจ้ะ คุณกันพามาเบิ่งบรรยากาศเท่าไหร่คะ ได้ค่ะ ข้าวเองเลยทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เห็นไหม ขับขี่สะดวกสบายเลยจ้ะ คุณกันพามาเบิ่งบรรยากาศของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ สั่งเกาเหลาเลือดหมูนะคะกลับบ้านไปให้สามีทานตอนเย็นนะคะวันนี้คุณกันไม่ค่ะคุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะ อันนี้ว่าจะซื้อเส้นกี้ไปฝากแม่ค่ะคนหมักค่ะ ตับนั่นเลยจ้ะ พี่น้อง ก็มีเนื้อหมูแดงค่ะที่ซื้อจะกลับไป หมูสับค่ะขาดบ่ได้เฮ็ดผัดกะเพรานะจ๊ะ ซื้อหมูสับกลับไปที่บ้านค่ะ ซื้อของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ ก็มีเนื้อหมูแดงค่ะที่ซื้อจะกลับไป หมูสับค่ะขาดบ่ได้เฮ็ดผัดกะเพรานะจ๊ะ ซื้อหมูสับกลับไปที่บ้านค่ะ ค่ะคุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะ
อากาศการซื้อของและการซื้อหลายๆอย่างเข้าบ้านนะคะถ้าไผมักคลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อจ้ะสะสมเวลาไปนำค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า
มาตลาดแล้วขอแวะซื้อเนื้อหมูไปไว้ให้ลูกเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนะคะเท่าไหร่คะ ได้ค่ะ ข้าวเองเลยทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เห็นไหมค่ะคุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะ อันนี้ว่าจะซื้อเส้นกี้ไปฝากแม่ค่ะคนมักค่ะ นี่ตับน้ำเลยจ้ะ พี่น้องมาตลาดแล้วขอแวะซื้อเนื้อหมูไปไว้ให้ลูกเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนะคะเช้าจะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องงามงามค่ะเบิ่งแน่ท้องฟ้าน่ะบ่ สวยงามเลยจ้ะ สวยงามไปเลยสั่งแบบรวมค่ะข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ไก่ผสมรวมนะคะสามกล่อง เอาไปให้ลูกนะคะร้านนี้ทำอร่อยมากเลยนะคะคุณกันมาซื้อประจำเลย
อากาศการซื้อของและการซื้อหลายๆอย่างเข้าบ้านนะคะถ้าไผมักคลิปนี้ฝากกดติดตามคุณกันนำในเด้อจ้ะสะสมเวลาไปนำค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า
ได้มาตลาดบ่ค่ะซื้อกับข้าวหลายแต่นายค่ะได้กับข้าวไปนำค่ะพวกนี้ก็เป็นอาหารอาหารพวกหมูค่ะที่คุณกันซื้อไว้นะคะพวกมัส ขับขี่สะดวกสบายเลยจ้ะ คุณกันพามาเบิ่งบรรยากาศ
ค่ะ คุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ
แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะมาตลาดแล้วขอแวะซื้อเนื้อหมูไปไว้ให้ลูกเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนะคะทำกับข้าวค่ะ จะสั่งกับข้าวไปทานเองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะจ๊ะ หน้าตาอร่อยค่ะ ร้านสั่งแบบรวมค่ะข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ไก่ผสมรวมนะคะสามกล่อง เอาไปให้ลูกนะคะร้านนี้ทำอร่อยมากเลยนะคะคุณกันมาซื้อประจำเลยเช้าจะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ เช้าจะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ สั่งแบบรวมค่ะข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ผสมรวมนะคะสามกล่อง เอาไปให้ลูกนะคะร้านนี้ทำอร่อยมากเลยนะคะคุณกันมาซื้อประจำเลย
ซื้อของเข้าบ้านน้ำยาซักผ้า มาม่าไปให้ลูกกินนะคะ เบิ่งไอ้รถคุณกันมาตลาดเด้อจ้ะเป็นรถแบบนี้ค่ะ อันนี้ว่าสิซื้อเสี่ยงกี้ไปฝากแม่ค่ะคนมักค่ะ ตามนั่นเลยจ้ะ พี่น้องสะอาดดีนะคะคุณกันมาซื้อประจำจ้า หนูขอเป็นผัดนี้นะคะ ผัดนี้ที่หนึ่งค่ะ มาตลาดตอนได้มาตลาดบ่ค่ะซื้อกับข้าวหลายแต่นายค่ะได้กับข้าวไปนำค่ะพวกนี้ก็เป็นอาหารอาหารพวกหมูค่ะที่กันซื้อไว้นะคะพวกมัสกับนี่เนื้อหมูแดงค่ะที่ซื้อจะกลับไป หมูสับค่ะขาดไปได้เฮ็ดผัดกะเพรานะจ๊ะ ซื้อหมูสับกลับไปที่บ้านค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องงามงามค่ะเบิ่งแน่ท้องฟ้านะบ่ สวยงามเลยจ้ะ สวยงามไปเลยมาตลาดแล้วขอแวะซื้อเนื้อหมูไปไว้ให้ลูกที่กับเขาอยู่บ้านนะคะ บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องงามงามค่ะเบิ่งแน่ท้องฟ้านะบ่ สวยงามเลยจ้ะ สวยงามไปเลย สั่งเกาเหลาเลือดหมูนะคะกลับบ้านไปให้สามีทานตอนเย็นนะคะวันนี้คุณกันไม่เท่าไหร่คะ ได้ค่ะ ข้าวเองเลยทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เป็นเช้าจะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ สะอาดดีนะคะคุณกันมาซื้อประจำจ้า หนูขอเป็นผัดนี้นะคะ ผัดนี้ที่หนึ่งค่ะ มาตลาดตอน บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องงามงามค่ะเบิ่งแน่ท้องฟ้านะบ่ สวยงามเลยจ้ะ สวยงามไปเลย บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องงามงามค่ะเบิ่งแน่ท้องฟ้านะบ่ สวยงามเลยจ้ะ สวยงามไปเลย อันนี้ว่าสิซื้อเสี่ยงกี้ไปฝากแม่ค่ะคนมักค่ะ ตับนั่นเลยจ้ะ พี่น้อง หน้าตาน่าทานมากค่ะแล้วทีนี้พี่กันก็จะมาสั่งอีกอย่างนะรู้สึกเยอะมากค่ะ สั่งเกาเหลาเลือดหมูนะคะกลับบ้านไปให้สามีทานตอนเย็นนะคะวันนี้คุณกันไม่เช้าจะซื้ออาหารกลับบ้านไปให้สามี ข้าวเยอะจริงๆค่ะ หน้าตาน่าทานมากค่ะแล้วทีนี้คุณกัน
ก็จะมาสั่งอีกอย่างว่ารู้สึกเยอะมากค่ะ อันนี้ว่าจะซื้อเซี่ยงกี้ไปฝากแม่ค่ะ คนหมักค่ะ นี่ตับนั่นเลยจ้ะ พี่น้อง
ค่ะ คุณกันสิพาไปเดินตลาดนะคะ ตอนเช้าจ้ะปะพี่น้องไปเดินนำกันค่ะ
แวะมาซื้อข้าวมันไก่นะคะ เท่าไหร่คะ ได้ค่ะ ข้าวเองเลยทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ได้มาตลาดบ่ค่ะซื้อกับข้าวหลายแต่นายค่ะได้กับข้าวไปนำค่ะ พวกนี้ก็เป็นอาหารอาหารพวกหมูค่ะที่กันซื้อไว้นะคะ พวกมัสกาดการซื้อของและการซื้อหลายๆอย่างเข้าบ้านนะคะถ้าใครมาคลิป